อย่าฆ่ากันดีกว่า เพราะข้างหลังเราไม่ได้ถ่ายเรายืนได้
ไม่ใช่ว่าติดหัวเราเหรอ
ติดก็บอกเขาบอกเองแหละ
ออกทางไหนอ่ะ
ที่ไอ้บัวมันโทรหาทูถือให้แล้ว
โอเคจ้า
สายสั้น
พี่ฟ้า
อะไร เข้ามาดีนี่เลย
รีบเนาะรีบไป
เดี๋ยวเรา
ไม่ได้
แม่รู้เป็นตุ๊ดเหรอแม่รู้เป็นตุ๊ด โอเค พี่อั้มครับเอาเดี๋ยวขอเข้าเรื่องเลยก่อนนะพี่อั้มเนาะตอนนี้คนรอบข้างถ่ายรูปกับคุณแอมหมดแล้วครับตกลงแล้วเป็นยังไงครับสำหรับคุณแอม
ก็ ไม่ลงรูปเราค่ะ
ความสัมพันธ์ตอนนี้
ก็เรื่อยๆค่ะก็คุยกันอยู่เป็นเพื่อนกัน
แต่พี่อั้มก็นั่งอยู่ในบริเวณนั้นนะครับ
ก็อยู่ค่ะไปทานส้มตำกันแต่คือจริงๆแล้วทั้งกลุ่มเป็นคนชอบถ่ายรูปกันอยู่แล้วอย่างน้องเมย์อย่างอั้มอย่างเพื่อนอีกคนก็ถ่ายรูปกันอยู่แล้วนะคะแต่ไม่เคยถ่ายรูปคู่กันเพราะว่ารู้ว่ามันต้องเป็นประเด็น
แต่ว่าขนาดไม่ถ่ายก็เป็นประเด็นนะพี่นะ
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ถือว่าแอมเป็นคนเดียวที่เป็นผู้ชายที่ได้ถ่ายรูปคู่อั้มในตอนนี้เลย
ไม่ได้ถ่ายค่ะเพื่อนๆน่าถ่ายกับเขาค่ะ
ยืนยัน
มีหมอดูท่านหนึ่งค่ะเขามาออกมาดูดวงพี่อั้มว่าถ้าเกิดเปิดตัวแฟนเนี่ยจะพากันยุ่งขึ้นกว่านี้อีก
ไม่เคยได้ยินนะคะ
พี่อั้มรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ไม่รู้สึกอะไรค่ะ
ความสัมพันธ์มีพัฒนาเพิ่มขึ้นบ้างไหมคะพี่อั้ม
ไม่มีก็ถามอาทิตย์ที่แล้วก็เป็นอย่างนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ถาม เดี๋ยวงานตอนบ่ายนี้ถามทีถามอย่างนี้หรือเปล่าก็ตอบอย่างนี้เหมือนเดิมอยากอัดเทปจังเลย
เพื่อนแบบว่า happy กับแอมมากที่สุดอะไรเงี้ย
จริงๆเราสนิทกันเรารู้จักกันมาปีกว่าแล้วค่ะ
เหมือนจะเปิดเผยหน้าตามากขึ้นนะครับ
ไม่ได้ปิดบังคืออย่างบอกไม่ได้ปิดบังก็ไปไหนกับเพื่อนก็ไปปกติค่ะไม่มีอะไรเลย
งั้นยังไม่ยอมรับว่าเป็นแฟนใหม่เนาะแอม
ค่ะ
ยังเบื่อไหมคะต้องตอบเรื่องเดิมๆแบบนี้หลายๆรอบ
ก็เบื่อค่ะ ก็เบื่อแต่ทำไงได้
มันใกล้เข้าพรรษาออนอาสาเราจะพาไปทำบุญอีกไหมคะ
นี่ไงที่จะพาน้องไปทำบุญ
ชวนเลย
แล้ว
มีไหมคะเพราะว่าวันมาฆาที่ผ่านมาก็มีไปทำบุญ
คือถ้าเกิดว่างก็จะไปทำบุญอยู่แล้วเป็นปกติค่ะ
แต่ก็คือพี่แอมใช่ไหมคะคนนี้
ใครก็ได้ใครบ้างก็ไปค่ะ ไปหมดนะคะ
บอกว่าพี่แอมเขาโอเคขึ้นไหมครับที่แบบเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยครับ เขา
ก็ไม่เคยพูดอะไรค่ะ
ครับ
แต่ก็มีกระแสข่าวมาบอกว่าคุณแอมเนี่ยเป็นเหมือนกับมาสับขาหลอกเฉยๆที่จริงมีอยู่แล้วคนนึงอะไรอย่างเงี้ย
เหรอคะก็ต้องดูไปอะค่ะ
แต่จริงๆแล้วมีไหมครับ
ก็ไม่รู้ค่ะ
แล้ววันนี้จะมีดอกไม้ช่อโตมาเซอร์ไพรส์ไหมคะ
ไม่มีค่ะก็บอกเหมือนเดิมว่ามีคนคุยแล้ว
แต่ว่าไม่ใช่คุณแอมหรือใช่
คือไม่อยากจะพูดอะไรเลยเอาแบบนี้กว่ามีคนคุยแล้วค่ะ
ปฏิเสธว่าไม่ใช่
นี่อันนี้ย้ำตลอดทุกครั้งเลยถามยังไงก็ย้ำทุกครั้งก็มีคนคุยแล้ว
จริงๆคือเหมือนกับมีข้อตกลงอะไรกันกับคุณแอมใช่ไหมครับว่าไม่อยากพูดหรืออะไร
ไม่มีเพราะอย่างที่อั้มเคยพูดว่าอั้มเคย จากครั้งที่แล้วนู่นแล้วจะบอกเราว่าจะไม่เปิดเผยอีกเลยก็ยังยืนยันคำเดิมเหมือนเดิมจากปีกว่าๆที่แล้วว่าจะไม่เปิดก็จะไม่เปิดค่ะแต่ก็ไม่ได้ปิดบังไปนู่นไปนี่ปกติค่ะถ่ายได้ก็ถ่ายเถอะค่ะ
ใครเขามองว่าเราแบบให้เกียรติเขาหรือเปล่า
ก็ ไอ้เรื่องนี้ก็คือสำคัญอย่างที่บอกว่าที่ลงรูปนาฬิการูปขาเขาเนี่ยก็คือเขาอะแหละค่ะเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วนั่นคือเขานะ ไม่ได้คุยกับใครค่ะ
แสดงว่าถ้าพี่อั้มจะเปิดตัวก็ตกว่าจะแต่งงานเลยใช่ไหมคะ
ก็คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ
แต่ พี่อั้มคะ
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ
พี่อั้มคะอย่างเช่นมันแบบว่าพี่อั้มแบบถ่ายรูปแล้วก็จะเห็นส่วนต่างๆบ้างมีมือบ้างมีแขนบ้างจนเป็นกระแสมีคนเอาไปถ่ายตามอินสตาแกรมเป็นผู้นำ
คะ
คนเลียนแบบเยอะเหมือนกัน
แฟชั่นไหมคะ อุ้ย มีคนเลียนแบบเยอะอะไร
ก็ตลกดีค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวต่อไปจะมีแฟชั่นอะไรในอินสตาแกรมอีกไหมคะแบบว่า
ผมก็
อาจจะถ่ายเฉพาะแบบเห็น
เป็นปกติอะค่ะคือเราไม่ได้คิดว่าเราจะสร้างกระแสหรืออะไรนะคะแค่อยากย้ำชัดๆว่า คุยคนเดียวเพราะก็ไม่มั่นใจอย่างข่าวเนี่ยชอบไปเขียนถึงผู้ชายคนนู้นคนนี้เอาชื่อคนนู้นคนนี้เข้ามาเราก็บอกเป็นเพื่อนกันอย่างคุณแอนก็เป็นเพื่อนคุณบอยเมื่อก่อนก็เขียนคุณบอยคุณบอยคุณบอย
อ่า
เราแต่เราก็ไม่คือไม่อยากจะพูดอะไรก็คือนั่นก็คือเพื่อน
อย่างล่าสุดมีรูปคู่กับไฮโซนัทเขามีโดนแซวมีอะไรบ้างไหมคะ
นะคะ ไม่ค่ะนัดเป็นเพื่อนมานานมากแล้วค่ะ
คือตัวจริงของเราก็ไม่รู้สึกเข้าใจผิดใช่ไหมคะ
โทษทีครับพี่อั้มเขามีข่าวมาว่าก่อนหน้านี้ครับคุณแอมขอตาล-กัญญาหมั้นก่อนที่จะมาคุยกับคุณอั้ม
ก็ไม่ทราบเรื่องนี้เลยค่ะแล้วก็
วันนี้เป็นยังไงพี่
ไม่ทราบค่ะวันหนึ่งก็คงสัมภาษณ์คุณแอมแล้วกันอ้ำคงตอบแทนใครไม่ได้อะค่ะ
จริงๆก่อนหน้านี้เคยได้ยินข่าวนี้ไหมพี่อั้มครับ
ไม่เคยค่ะเพื่อนๆก็แซวเขาเขาบอกไม่เคยก็เลยไม่รู้แต่ตอบแทนใครไม่ได้จริง
แล้วมีอีเวนต์ติดต่อให้ออกงานคู่กับคุณแอมไหมครับ
พี่อ้ำ
ๆมีค่ะมีตลกมากเลยแต่คุณแอมก็เป็นนักธุรกิจนะ
เออ
แสดงว่าเขาไม่ตกลงจะมาใช่ไหมคะ
แสดงว่ายังไงก็ไม่รับ
เอาว่าคงได้เจอเขา สักวันหนึ่งค่ะ ถามเขาเองดีกว่าไว้เตรียมคำถามไว้ถามเขาเองค่ะ
แสดงว่ามีโอกาสจะได้เจอสื่อเร็วๆนี้สำหรับคุณแอม
ไม่ทราบค่ะแต่ก็คิดว่าคงต้องมีโอกาสได้เจอถามเขาเองเพราะอั้มตอบแทนในส่วนของใครไม่ได้เลยของตัวเองยังไม่กล้าตอบเลยแล้วตอบให้ใครล่ะคะ
ถ้าสมมติเอางานคู่นี้ค่าตัวก็เบิ้ลขึ้นไปบอกว่า
คงไม่ได้ออกงานคู่อะค่ะเขาคงมีอะไรของเขาคนเดียวก็คงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆพี่อ้ำมีซีเรียสไหมที่ข่าวออกมาว่าเขาแบบจะขอคุณตาลหมั้นอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่จะมาคุยกับเรา ซีเรียสไหมพี่
ไม่ซีเรียสเลยไม่มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอั้มมันเรื่องผ่านมา4 ปีแล้วมันจะไปฟื้นฝอยหาตะเข็บมันก็คงไม่ใช่เรื่องอะนะคะ ฟื้นฝอยหาตะเข็บโอ้ใช้คำไทยฟื้นฝอยหาตะเข็บมันก็ไม่ใช่เรื่องอะ
ครับพี่อ้ำครับแล้วช่วงนี้ได้เริ่มถ่ายละครหรือยังคะพี่
ถ่ายแล้วค่ะช่วงนี้ง่วงมากยุ่งมากค่ะ
เพราะว่าเห็นแบบ
ออกอีเวนต์บ่อยเหมือนกัน
เหมือนรับงานอีเวนต์บ่อยอะไร
ก็ทำทุกอย่างที่เท่าที่ทำได้ค่ะ
แต่ก็คือเริ่มถ่าย
เพราะว่าพักเที่ยวมานานแล้วตอนนี้ก็ต้องทำงานจริงๆแล้ว
ทำงาน
แล้วถ่ายเป็นไงบ้างคะพี่รบกวนถามนิดนึง
ก็ร้อนดีนะ คืออยากให้พี่ตอบว่าอะไรก็ร้อนดี
การถ่ายไปได้สักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะประมาณ
อ๋อ น้อยนิดค่ะเพราะว่าบทก็ทยอยมาเรื่อยๆค่ะ
ก็คือมาตามบท
ค่ะเฮ้ยก็ต้องไปทำงานแล้วแค่นี้เอาจากแค่นี้จะวางโทรศัพท์เลย แค่นี้เนาะโอเคขอบคุณค่ะ
โอ เคครับขอบคุณครับพี่
อินเสิร์ตหน่อย